ครับสวัสดีครับ บ้านเฮาเหล่าล้อครับ
ภาพนะครับท่าน หัวหน้าเก้าอี้นะครับเราก็เลยนิมนต์ท่านประธานไปยืนอย่างด้านหลังแทนนะครับผม อันนี้ความคิดของหัวหน้าเสถียรนะครับเจ้าของโครงการ ในพิธีท่านพระครูสุวรรณธรรมาจารย์ด็อกเตอร์ อีกตำแหน่งหนึ่งคือท่านเจ้าวาดวัดปนนวัด โนนสะอาดนะครับและก็กราบขอบพระคุณท่าน สิทธิพันธ์สุมาศอนุศาสนาจารย์ มณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเจ็ด จังหวัดร้อยเอ็ด และท่านวิทยากรท่านต่อไป นะครับขออนุญาต เรียนเชิญท่านร้อยโทกิจจารักษ์เสนามาศท่านจะมาให้ความรู้ แลกเปลี่ยนประสบการณ์ในการ ท่านทำโครงการทหารพันธุ์ดีนะครับท่านเป็นหัวหน้าโครงการ และจะได้เป็นวิทยากรในการ บรรยายให้ความรู้ขออนุญาตยกเวทียกผู้เข้าร่วม โครงการในวันนี้มอบแก่ท่านขอเรียนเชิญ ครับผม
ครับสวัสดีครับผมร้อยเอกกิตติลักษณ์ศรีนามาศนะครับเป็นหัวหน้าโครงการทหารพันธุ์ดีนะครับเป็นหัวหน้าโครงการที่อยู่ในพื้นที่ตรงนี้นะครับ ในขั้นต้นก็ขออนุญาตอาราธนาพระครูสุวรรณธรรมาจารย์ด็อกเตอร์ผู้อำนวยการสำนักงานวิทยาเขตจังหวัดร้อยเอ็ดและก็ คณาจารย์และนักศึกษาทุกท่านแล้วก็ ของประชาชนในพื้นที่นะครับผม หัวหน้าโครงการดำเนินงานโครงการทหารพันธุ์ดีมทบสองเจ็ดและเจ้าที่ประจำโครงการมทบสองเจ็ดทุกคนครับแต่ผมมีความรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ ทุกท่าน ได้ให้ความสำคัญกับโครงการทหารพันธุ์ดีมทบสองเจ็ด โดย ได้เข้าศึกษาดูงาน ตามโครงการอาหารกายอาหารใจด้วยปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงในครั้งนี้กับผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าการเข้าศึกษาดูงานในครั้งนี้จะมอบความรู้ ทักษะความรู้ให้แก่ทุกท่านไม่มากก็น้อยเพื่อนำองค์ความรู้ไปปรับใช้ชีวิตประจำวันและสร้างประโยชน์ให้กับชุมชนของท่านตามวัตถุประสงค์ของโครงการต่อไปนะครับอันนี้คือพูดแบบเป็นทางการก็จะไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่เอาพูดแบบบ้านๆเรานะครับสำหรับโครงการของเราตรงนี้ก็ดำเนินการมา ได้ประมาณสิบปีนะครับ ตรงนี้คือพื้นที่ตรงนี้เป็นโครงการทหารพันธุ์ดีเป็นอาคารที่สมเด็จพระเทพท่านทรงมาเปิดงานที่นี่นะครับ เดี๋ยวต่อไปหลังจากนี้จะให้ ท่านชมประวัติความเป็นมาของโครงการ สักครู่ครับเชิญเจ้าที่ครับเปิดประวัติ
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ด วันนี้เวลา สิบนาฬิกายี่สิบสองนาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดหอโหวดร้อยเอ็ด ณ สวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ร้อยเอ็ด ตำบลในเมือง อำเภอร้อยเอ็ด จังหวัดร้อยเอ็ด ซึ่งจัดสร้างเป็นรูปร่างเครื่องดนตรีพื้นบ้านของชาวอีสานที่เรียกว่าโหวด เป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดร้อยเอ็ด เริ่มก่อสร้างเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายนในการนี้เสด็จขึ้นชั้นสองทอดพระเนตรนิทรรศการร้อยเรื่องเมืองโหวด ซึ่งสันนิษฐานว่าโหวดมีต้นกำเนิดร่วมสมัยกับแคนเมื่อหลายพันปีมาแล้ว มีความเชื่อว่าใช้สำหรับเป่าหรือแกว่งให้เกิดเสียงดัง จากนั้นเสด็จลงชั้น สามสิบเอ็ด ทอดพระเนตรทิวทัศน์ สามร้อยหกสิบ องศา หอโหวดร้อยเอ็ด นับเป็นสิ่งดึงดูดนักท่องเที่ยวเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวและกระตุ้นเศรษฐกิจ โดยเชื่อมโยงการท่องเที่ยวภาคตะวันออกเฉียงเหนือ โดยเฉพาะอีสานกลาง อีสานใต้ เปิดให้ประชาชนเข้าชมทุกวัน ค่าเข้าชมบุคคลทั่วไป ห้าสิบ บาท นักเรียนและนักศึกษาค่าเข้าชม สามสิบ บาท และ สี่สิบ บาท สำหรับผู้สูงอายุ เจ็ดสิบเอ็ด ปีขึ้นไป พระสงฆ์ สามเณร เด็กเล็ก และผู้พิการไม่เก็บค่าเข้าชม พระราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทอดพระเนตรการดำเนินงานโครงการทหารพันธุ์ดี ของมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเจ็ด ค่ายประเสริฐสงคราม และของกองพลทหารราบที่ หก ค่ายสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก จังหวัดร้อยเอ็ด เวลา สิบสองนาฬิกาห้าสิบหกนาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรการดำเนินงานโครงการทหารพันธุ์ดี มณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเจ็ด ค่ายประเสริฐสงคราม อำเภอเมืองร้อยเอ็ด จังหวัดร้อยเอ็ด โอกาสนี้ทรงปลูกต้นมะม่วงพันธุ์มหาชนก ซึ่งเป็นสายพันธุ์ที่มีคุณค่าทางโภชนาการสูง เป็นที่ต้องการของตลาด โดยมูลนิธิชัยพัฒนาได้ให้การส่งเสริมการปลูกแก่เกษตรกรทั่วทุกภูมิภาค จากนั้นทรงพระดำเนินไปยังอาคารศาลาอเนกประสงค์ ในการนี้พลตรีธวัชชัยแจ้งประจักษ์ ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเจ็ด กราบบังคมทูลรายงานผลการดำเนินโครงการทหารพันธุ์ดี ซึ่งมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเจ็ด ได้เข้าร่วมโครงการเมื่อวันที่ สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพื่อสนองแนวพระราชดำริในการใช้พื้นที่ว่างเปล่า ในหน่วยงานทหารให้เป็นแหล่งเรียนรู้แก่กำลังพล ชุมชนรอบค่ายและชุมชนเมือง ตลอดจนขยายผลสู่ชุมชนได้อย่างยั่งยืน ทั้งยังจะเป็นแหล่งผลิตเมล็ดพันธุ์และพันธุ์สัตว์ที่มีคุณภาพ เพื่อสะสมสำรองไว้เป็นพันธุ์พระราชทานแก่ประชาชนที่ประสบภัยพิบัติ หรือสำรองไว้เพื่อความมั่นคงทางด้านอาหารของประเทศ ทั้งนี้ก่อนเริ่มดำเนินงานได้นำกำลังพลเข้ารับการฝึกอบรมที่ศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญศิริจังหวัดเชียงราย และไปศึกษาดูงานโครงการทหารพันธุ์ดีในพื้นที่ภาคเหนือ เพื่อมาขยายผลการดำเนินงานในพื้นที่แห่งนี้ ให้มีประสิทธิภาพเป็นไปตามวัตถุประสงค์ของโครงการอย่างเป็นรูปธรรม โอกาสนี้ทรงเยี่ยมเครือข่ายทหารปลดประจำการและเครือข่ายประชาชนบ้านนี้มีรัก สำหรับโครงการทหารพันธุ์ดีได้มุ่งเน้นการส่งเสริมให้พลทหารกองประจำการมีการมีความรู้และประสบการณ์ในการปลูกผักปลอดภัย การเลี้ยงสัตว์ สามารถนำความรู้และประสบการณ์ที่ได้รับไปใช้ในการดำรงชีวิต และขยายผลสร้างเครือข่ายในชุมชนที่อาศัยอยู่ ภายหลังปลดประจำการไปแล้ว อีกทั้งการดำเนินกิจกรรมของทหารพันธุ์ดีเป็นการปลูกผักปลอดภัย เพื่อใช้บริโภคในหน่วย และจำหน่ายให้กับกำลังพล ครอบครัว ตลอดจนชุมชนรอบค่ายในราคาถูกกว่าท้องตลาด ปัจจุบันมีพลทหารกองประจำการที่รับราชการและครบตามวาระได้รับพระราชทานเมล็ดพันธุ์ไปแล้ว สี่ รุ่น จำนวน สี่ร้อยยี่สิบเจ็ด นาย และได้ขยายผลไปสู่ชุมชนของตนเองกว่า สี่พันสองร้อย คน ทั้งยังมีโรงเรียนที่ร่วมโครงการทหารพันธุ์ดี ชุมชนเบิกบานอาหารปลอดภัยจำนวนสองแห่ง และมอบเมล็ดพันธุ์พระราชทานให้สัสดีอำเภอในพื้นที่นำไปมอบให้ผู้ประสบภัยพิบัติ เช่น วาตภัย อัคคีภัย จำนวน สองร้อยสี่สิบสอง คน โอกาสนี้ทรงปล่อยพันธุ์ปลานิลจิตรลดาสามที่กรมประมงน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายจำนวน เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ตัว ลงในลำห้วยเหนือ เพื่อเป็นแหล่งเพาะขยายพันธุ์ภายในโครงการ ต่อจากนั้นได้ทอดพระเนตรนิทรรศการการดำเนินงานของโรงพยาบาล ค่ายสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ซึ่งได้ดำเนินโครงการเกี่ยวกับการพัฒนาการแปรรูปสมุน